โอเคครับคุณดูเราอยู่กับ ROV นะครับวันนี้เราอยู่กับ Bryce อีกแล้ว Bryce of Lin นะครับผม ก็ตอบสนองต่อบรรดา main ไบร์ททั้งหลายนะครับผมบอกเลยว่าช่องนี้แม่งเล่นแต่ไบร์ทครับบอกเลยบอกตรงๆโอเคครับใครที่ยังไม่บรรลุวิชาเซียนไบร์ทนะครับผมสามารถมาดูช่องเราได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะ เป็นปรมาจารย์คุณจะกลายเป็น pro player ทางตัวละครตัวนี้ทันทีนะครับผมก็ ตัวละครอย่างไบร์ทมันก็ไม่มี trick อะไรมากหรอกครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆจนติดเม็ดส้มมา 4-5 ซีซั่นแล้วก็ขี้เกียจเก็บนะครับผมก็เลยปล่อยเซอร์ให้ เรา rookie หน้าใหม่ได้เม็ดส้มไปครองนะครับผมอันนี้ผมก็ เล่นไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆนะครับผม ใครที่เจอผมก็สามารถทักทายกันได้ในการกด rank หรือว่ากดธรรมดาก็สามารถทักทายผมได้นะครับผม DPDX2 นะครับผมในเกมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมใครตบผมได้ก็ขอแสดงความดีใจด้วยละกันนะครับผมแต่ถ้าใครโดนผมตบก็ขอแสดงความเสียใจด้วยเช่นกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็จะเป็น Bryce Offlane นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์คอมเมนต์อะไรมาก็ได้คนละหนึ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นอีโมจิหรืออะไรก็ได้นะครับผมผมชอบอ่านคอมเมนต์มากเลยแล้วแต่มันไม่มีใครให้ผม อ่านเลยไม่มีใครคอมเมนต์เลยจริงๆนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์ไว้คนละหนึ่งอย่างนะจ๊ะ โอเคเกมนี้ผมก็เป็น Bryce offlane นะครับต้นเกมผมเจอทีมตรงข้ามมีวันเดอร์นายเตะยุยลิกเตอร์แล้วก็ลัมเบอร์ทีมผมมี คิกซี่เอลสุเคนแล้วก็ไบรส์แล้วก็ มารัสนะครับผมเล่นเป็นไบ offlane นะเกมนี้ผมเอาเป็นตัวของ ผู้ผิด rune ความเร็วการโจมตีมานะครับผมนี่ผมโดนเปิดไปต้นเกมนะครับผม บอกเลยว่าเกมนี้เสียทรงต้นเกมนะครับผมแต่ว่า late game บอกเลยว่าโคตรมันนะครับผม ก็มาดูกันเลยว่าโคตรมันยังไง ในส่วนของตรงนี้นะผมก็ไม่มีอะไรนะครับตรงช่วงต้นเกมเราก็ ขออนุญาต respawn ขอคูณ4ไปแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงต้นเกมมันไม่มีอะไรนะครับผมในส่วนของตัวละครไบนะผมมีอยู่ rune 2 rune นะครับเป็นคีย์16สำหรับเอาไว้เล่นต้นเกมแล้วก็ความเร็วการโจมตี เอาไว้เล่น late game นะครับผม แต่ถ้าเอาคีย์16มาก็จะเล่นต้นเกมค่อนข้างจะสะดวกนะแต่ก็จะไม่สะดวก ตอน late game นะครับ ใครที่เป็น main ไบนะ มีปัญหาช่วงต้นเกมเล่นไม่ได้นะครับแนะนำเอาคีย์16ไปเล่นนะครับ โอ้โหตัวละคร warp ได้นะ ขอสัก10 นาทีแล้วกันนะครับช่วง10 นาทีก็เริ่มมีอะไรละนี่ตรงนี้ก็ คิวกันไป ผมก็ไปอยู่เล่นอยู่เลนล่างนะฮะ โอเคผมเริ่มดูไม่รู้เรื่องแล้ว โอเคกลับมาเป็นความเร็วปกตินะฮะผมได้ตุยไปอีกหนึ่งตัวนะครับตอนนี้ สกอร์ทีมตรงข้ามก็ค่อนข้างที่จะดีแต่ตอนนี้ผม 0-2-2 เลยครับผมคือยัง 5-0 อยู่แล้วก็ตายไป2ตัว assist 2ตัวนะครับตอนนี้ คือไบค์ค่อนข้างต้นเกมตัวมันค่อนข้างที่จะมี damage ค่อนข้างน้อยนะครับผมแต่ถ้าจะเอามาเล่นต้นเกมได้ดับคี16ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์อะไรก็ได้หนึ่งอย่างนะครับโอ้เลนล่าก็ดัวกันไปหนึ่งศพนะฮะ ผมก็ไม่มีอะไรนะตอนช่วง10 นาทีแรกก็ฟาร์มอย่างเดียวนะครับเพราะว่าผมเอา rune late game มานะก็ต้องค่อนข้างที่พึ่งของพอสมควรนะครับผมตอนนี้ผมก็โดนวันเดอร์เปิดไปนะครับ พี่แกเอาผมสุดนะครับ ดีๆเทคนิครับนะครับไม่รับเท่าไหร่หรอกคือผมเก็บเลือดหลังป้อมทันนะครับ ไบร์ถ้าโดนโจมตีตอน ulti แต่ damage ที่เข้า ในตัวละครละไม่เยอะมากพอไบร์ทสามารถ heal เลือดโดยใช้ Recovery หรือว่า heal เล็กได้นะครับผมก็จะทำให้เลือดของเขาเด้งกลับมาเท่าเดิมแล้วไม่ตายนะครับผมเป็นการหลอกล่อศัตรู ด้วย skill ulti นะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผม trick นี้ผมก็ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ ศัตรูก็จะงงว่าทำไมเราไม่ตายนะทั้งที่เลือดเราหมดไปแล้วนะครับผม นี่นะคลิปนี้ก็ขอพูดมากนิดนึงแล้วกันนะครับผมตรงกลางก็นัวกันอีกแล้วนะนี่เอลสุแม่นเหมือนกันนะครับ โอ้ยยุ้ยเกือบตายนะ โอเคนะฮะ ก็ยังไม่มีอะไรนะ ผมยังไม่เฉิดฉายนะตอนนี้ก็6 นาทีแล้วนะครับตะกอก็9-6การเงินทีมผมค่อนข้างจะนำนะนำอยู่ 2,000 แล้วโดยประมาณนะ ตรงนี้ก็มีประเด็นกันอีกแล้วนะ เอลสุโดนลุมหรือเปล่า เฮ้ยลับเบอร์เห็นแล้วนะละ เฮ้ยเอาลิกเตอร์งัดว่าวเอาละเคน ตรงนั้น วันเดอร์โอ้ทรงนี้ไม่น่ารอดนะฮะ เรียบร้อย ก็ยังไม่มีอะไรกันนะตอนช่วง7 นาที ผมรู้สึกว่าผมจะเป็นหวัดนะครับผม ตัวนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะชิวๆกันไปก่อนละ ก็เริ่มมีการตอด damage กันเล็กน้อยนะไม่มีอะไรมากนะ ทีนี้ผมก็ไปเล่นกับไฮยาเตะนะเกือบหลับนะไฮยาเตะบอกเลยตรงนี้ damage ผมก็เริ่มจะมีแล้วนะครับผมเพราะว่าได้ดาบขีแล้วนะ ณจุดนี้ก็เริ่มตีพวก carry หรือว่าอะไรเงี้ยเริ่มเข้าแล้วนะครับบอกเลยว่าเจ็บจี๊ด ถ้าครบ combo คือตายแน่นอนนะบอกเลย โยน skill ไป มาโอ้โหจังหวะนี้เรียบร้อยครับไฮยาเตะเหลืออะไรอ่ะ ได้ปั๊มแดงมาฟรีๆนะฮะ ผมก็นัวกับวันเดอร์นะแต่ผมไม่รอดผมกด recovery ป่ะแล้วผม flicker ออกมานะครับ เห็นป่ะ recovery ทำให้เรารอดตายมาได้นะฮะ บอกเลยถ้าใครกะระยะ damage ดีๆนะบอกเลยว่า ตัวเราจะโกงความตายได้แบบ 100% เลยครับ ประมาณ 80% แล้วกันไม่ถึง 100% โอเคปะ ถ้าใครกะ damage ดีๆนะครับผมบอกเลยว่า กด recovery เหมาะๆนะ มีโอกาสรอดถึง 80% เลยนะครับ ตอนช่วง8 นาทีก็ยังไม่มีอะไรนะชิวๆกันไป ขออนุญาตเพิ่มความเร็ว เป็นคูณ2นะ ตรงนี้ก็ตรงกลางก็เรียบร้อยครับยุ้ยโอ้โหนัว เคนโอ้โหโดนเปิดครับมาหลอดช็อกปาบแล้วผมเข้ามาจังหวะนี้โดนผลักออกได้มาอีกหนึ่งตัวตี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 โอ้โหแต่ก็รอดแล้วก็ได้มาอีกหนึ่งตัว แล้วก็ตีเลนกลางกันต่อนะนัวนัวกันไปนะฮะแล้วยูดี้ ปับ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  ปับปับเล่นไปพยายามหนึ่งให้โดนบ่อยๆนะฮะ บอกเลยถ้า skill หนึ่งโดนก็คือหวานหมูนะฮะ ส่วนมากที่ผม combo คือ1 2 ulti นะครับหรือไม่ก็ ulti 2 1ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่สถานการณ์นะฮะแต่ไม่แนะนำ ulti 2 1นะเพราะว่า damage มันจะเบานะ แนะนำให้ kite ตีข้างนอกแล้วค่อย2 1 ulti นะครับ หรือไม่ก็1 2 ulti ก็ได้นะ ตีไปก่อนแล้วก็2 1เลย1 2 ulti ได้เหมือนกันมันไหลโล combo มันไหลได้หลายรูปแบบนะครับแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่ความช่ำแล้วก็ skill play ของแต่ละผู้เล่นแต่ละคนนะครับผมตรงนี้ลิกเตอร์ warp อยู่ตรงนี้ก็เสร็จผมสิครับเรียบร้อย ก็ฟาร์มกันไปยาวๆนะฮะ บอกเลยว่าตอนนี้เราค่อนข้างที่จะเริ่มรวยแล้วนะครับ ตังตอนนี้เรามีอยู่ 7,000 นะบอกเลยว่าฟาร์มจนรวยนะครับ นี่ผมก็เปิด ulti ไล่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 เลยนะครับคือเรากลาง ulti คือผู้คนคือวิ่งหนีเราเลยนะบอกเลยว่าเกรงกลัวต่อพลังอำนาจและ damage มากเลยนะครับ เป็นจัด ตอนนี้เราฟาร์มไบร์ทบอกเลยว่าเก็บอะไรได้เก็บนะ ไม่ว่าจะเป็นตังเล็กๆน้อยๆบอกเลยว่าโคตรมีประโยชน์กับไบร์ทเลยนะครับผมว่าพี่แกต้องพึ่งของนะผมไม่ได้เอา rune ต้นเกมมาเล่นด้วยนะครับ เอา rune late game มาเล่นก็เลยต้องพึ่งของซะเยอะเลยประมาณ 4-5 ชิ้นเลยนะครับกว่าจะเห็น damage นะครับ จะปิดสกอร์2-1อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องประมาณของ 4-5 ชิ้นเลยนะ ความจริงแค่รองเท้าดาบคิแล้วก็ของอีก1ชิ้นแล้วครับก็เริ่มเห็น damage แล้วตรงนี้ผมก็หวดวันเดอร์ตายไปนะฮะ ชิวๆนะฮะตรงนี้ มาดูสกอร์กันสักเล็กน้อย 4-3-6 แล้วนะครับตอนนี้ โอเคก็นัวๆกันไปนะ บอกเลยว่าเกมนี้มันนะมัน ฟับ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  ชวบชวบเดินเปิดพุ่มกันไปนะฮะเช็คพุ่มกันไปลิกเตอร์เข้ามาข้างหลังนะจังหวะนี้ผมคล้ายอยู่ข้างนอกแล้วผมตีไปเรื่อยๆนะตีตีและตีและนัวและนัวโอ้โหลิกเตอร์เกือบได้นะตรงนี้ แต่หลังเราโดนนะฮะ จังหวะนี้ยังไงลิกเตอร์มาครับหือหวดหวดหวดได้ลิกเตอร์มาอีกหนึ่งตัวนะดักยุ้ยนะโอ้โหแต่ยุ้ย damage โคตรแรง อือหืออือหือผม flicker หลบออกมานะณจุดนี้ถ้าติมานะน่าจะรอดแต่ก็ไม่รอดนะฮะตุย ตุยกันไป ตอนนี้ผมก็ได้ kill ไป7ตัวแล้วนะครับผมบอกเลยว่า damage ล้นเหลือแล้วนะครับตอนนี้บอกเลยว่า2-1 3-1ก็เอาผมไม่ลงนะ บอกเลย ชวบชวบโอเคขอกลับไปเป็น1นาทีเหมือนเดิมแล้วกันนะเพื่อความรวดเร็ว ในการพากนะครับผม ตอนนี้ผมก็ตุยอยู่นะอีก2วิจะเกิดนะครับผม ทีมตรงข้ามก็เริ่มโซนกันแล้วนะโซนตรงบับแดงกันแล้วนะ จังหวะนี้เคนอ้อมมาที่ด้านหลังนะ มาหลอดปาดไปนะ เคนเอ้ยว้าวโอ้โหยุ้ยกดแข็งนะฮะ ผมนัวครับตรงนี้นัวแล้วผมยกอันติใส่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 แต่ผมตายแต่แรกมาได้นะครับผมได้มา2ตัวนะ คุ้มหรือเปล่าไม่รู้แต่น่าจะคุ้มแหละมั้งเหมือนจะไม่คุ้มแฮะ เราแลก3อะ <laughs> แต่เราได้เขา2เหมือนจะไม่คุ้มนะ จังหวะนี้เคนมานะครับวิวิวิวืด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  ลิกเตอร์นะฮะตรงนั้น อ้อมครับอ้อม เคนอ้อมนะฮะ ได้หรือเปล่า โจ๊ะพึมพึมไหมโอ้โหเรียบร้อยเลยเคน แห้ง แห้งครับเจออย่างนี้แห้ง ยัง นัวๆกันอยู่นะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะเคลียร์คลิปกันไปนะฮะชิวๆ ซูมโอ้โหว้าวจบแล้วเอลสุ ก็แป๊บ ก็เริ่มนัวๆกันแล้วนะซูมไปอีกหนึ่งทีว้าวว้าวเอ้ยเริ่มมีประเด็นกันแล้วตรงนี้ หมาหลอกช็อกเปิดไปครับผมปี ทีมตรงข้ามเขาไม่เอานะ ตรงนี้ผมก็มาดักตรงนี้นะ เคาะเคาะไป 2-3 ทีนะจึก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  เคาะเคาะกันไป ทีมตรงข้ามเริ่มตี Dark Slayer แล้วนะครับ นี่ผมเห็นลิกเตอร์อยู่ในพุ่มผมก็เลยโยน skill ไปแต่ยุ้ยเขาก็โยนตอดเรามาเหมือนกันนะเกือบหลับ แต่วันนี้ทีมเขาเหมือนจะได้ Dark Slayer นะ โอ้โหเรียบร้อยมาหลอกช็อกไปฮะ แบ็กแมนเขาหลังนะครับแต่ผมอยู่ข้างหลังอยู่เหมือนกันนะไล่ตีไปครับคล้ายคล้ายผมเปิดตีนัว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 โอ้โห ได้แต่เกิดนะ โอ้ถ้าจังหวะนี้ได้ไหลบอกเลยว่าโคตรสวยนะแต่ไม่ได้ไหลนะก็เลยเจ๊งนะฮะ จังหวะนี้เคนได้หรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อย เอ้ยยุ้ยยุ้ยยุ้ยหมดแล้วเอลซูยิงเรียบร้อย บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะฮะ อ้าวอะไรวะน่ะอ้าวเคนโดนลัมเบอร์วิ่งผ่านตัวตายเลย อะไรวะน่ะ หวานเจี๊ยบ ตอนนี้สกอร์ก็เริ่มใกล้ๆกันนะ28-27แล้วก็การเงินค่อนข้างที่จะ เกือบเท่าๆกันเลยนะบอกเลยว่าตึงจัดนะฮะ ซูมครับยิงครับซูมยิงซูมยิงนะฮะ ซูม ว้าวโอ้โหจบแล้ว ว้าวแดก ซูมว้าวโอ้โหยังจะว้าวอีกวะนะ อะไรกันครับเนี่ย ตรงนี้เริ่มประชันกันแล้วนะเปิดศึก ทีมตรงข้ามได้ Dark Slayer มานะ ปาดไปครับจังหวะนี้2-4นะบอกเลยถ้าเข้ามาคือตาย2-4นะฮะ โอ้โหมาหลอดโคตรห้าวนะ เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว บอกเลยว่ามาหลอดปาดโคตรแรงนะฮะแพทนี้ ใครเจอพี่แกก็ต้องระวังเอาแล้วเคนเรียบร้อยเลยฮะ อือหือ อ้าวเอ้ยสวยสวยอยู่โอ้โหเด้งโคตรเกาะเด้งเกาะโคตรเยอะผมตีอยู่แนวหลังนะฮะนัวครับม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 ับ บอกเลยว่าจังหวะนี้ผมนัว ผมนัว ปา skill หนึ่งมับเรียบร้อย บอกเลยว่าผมนัวนะฮะจังหวะนี้ สกอร์เราตอนนี้ก็เป็น12-6แล้วนะฮะ ผมได้มา12 kill เลยนะเกมนี้ ตึงจัดนะฮะ ตรงนี้คลิปล่างเข้านะผมก็ต้องมาเคลียร์ก่อนนะครับผม ก็เคลียร์คลิปกันไปนะยังไม่มีอะไรนะ จังหวะนี้เอลซูกับไฮยาเตะโอ้ยแรงเหมือนกันแรงทั้งคู่ครับ ยังไง แต่ทีมตรงข้ามเหลือไฮยาเตะตัวเดียวนะ ผมจะจบแล้วนะครับผมจังหวะนี้ ขออนุญาตจบเกมเลยแล้วกันนะฮะ มา โหเหมือนจะจบไม่ได้ฮะ อียังไม่โดน หาตังค์ไว้ก่อนแล้วกันนะ เหมือนจะจบยากนะฮะเกมนี้ เฮ้ยยุ้ยจะเอาโอ้โห โอ้โหแล้วผมเดินติดกำแพงตรงนี้ แต่วันนี้เคนจิ้มจุ่มยุ้ยไปมับเรียบร้อยตรงนั้นก็มีประเด็นช็อก ช็อกแล้วประหลาดประหลาดแล้วช็อกช็อกแล้วประหลาดและเรียบร้อยครับ เรียบแห้งไหมนะ อือหือเหลืออะไรอ่ะ โอ้โหโลโลทั้งนั้นถ้าผมอยู่นะบอกเลย ว่าหวานเจี๊ยบเอ้ยแต่เคนเก็บไปได้หนึ่งตัว และกำลังจุกหลบแบบ จุกมิวสิกแล้วผมมาจังหวะนี้ผม flicker มาแล้วครับโอ้โหได้กลาง ulti ไป ไล่เคนไอ้ไล่ลิกเตอร์ต่อนะฮะ พี่แกนี่เรียบร้อย บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแล้วตรงนี้เหลือวันเดอร์ตัวเดียวแล้วเคนใส่ วันเดอร์เปิด ulti เรียบร้อย น่าจะจบเกมแล้วนะครับผม creep บนเข้าด้วยนะ บอกเลยว่าเกมนี้โคตรมัน ผม kill ไป 14 kill นะครับผมเกมนี้ ตรึงจัดนะฮะไบออฟเรนเกมนี้นะยุ้ยเกิดทันก็คงจะไม่ได้ละอะไรแล้วล่ะครับ ก็จบเกมกันไปนะครับ ใครชอบฝากกดไลค์คอมเมนต์อะไรไว้ก็ได้หนึ่งอย่างแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า บายบุย ไหนดูสิ ใคร MVP มันก็ต้องผมอยู่แล้วครับเนาะ ไม่อยากจะโม้หรอก damage เท่าไหร่วะ 25โอ้ damage เยอะสุดในทีมเลยนะ 25% นะฮะ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้า บุยบุย